ดีครับเป็นคนตรงๆครับ
ครับ
ใช่ครับแบบพูดอะไรแบบเป็นคนเป็นพี่ใหญ่สุดในบ้านครับก็คือจะคอยจัดการน้องคอยแบบ
อืม จัดระเบียบเป็นคนจัดระเบียบสังคมในบ้าน
เคลียร์ปัญหาใช่ใช่ แล้วเป็นคนพูดพูดตรงๆแบบอย่างอย่างเกฟทำอะไรผิดเงี้ยจะบอกเลยว่าเกฟไม่อย่าทำ
อืม
อะไรเงี้ยครับคือจะบอกบอกตรงๆแบบจะได้แก้แบบตรงๆไปเลยอะไรเงี้ยครับ
อืมแล้วมาถึงเกรฟบ้างคนที่โดนว่าบ่อยที่สุดอ่ะ
เกฟ <laughs> เกฟก็จะเหมือนเป็นเด็กมากครับคือผมคิดว่าเกฟเป็นคนที่ยังดูเด็กมากเพราะว่าด้วยนิสัยแบบยังยังแบบเอาแต่ใจนิดนึงอะไรครับแล้วก็แต่เป็นคนตลกครับเป็นคนแบบนิสัยตลกแบบบ้าๆบอๆตามอารมณ์เขาอะครับคืออารมณ์เกฟจะแบบนู่นนี่
ฮะ อืม
<laughs> อยากทำอะไรก็ทำอยากพูดอะไรก็พูดอะไรครับเป็นคนตรงๆเหมือนกัน
ฮะ เบน
พี่เบนพี่เบนเป็นคน
ฝรั่งฝรั่ง
เป็นคนฮามากเป็นคนธรรมชาติมาก
ครับ
คือเป็นมีเป็นคนเป็นตัวของตัวเองสูงอย่างนี้ครับคือจะเป็นคนชอบคิดศัพท์แปลกๆอะไรครับแล้วก็เป็นสีสันของบ้านทำให้เพื่อนตลกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม นิว
นิวนิวเป็นคนที่จริงนิวเป็นคนตลกมากนะครับแต่คือนิวจะเป็นคนชอบคิดคิดมากจะเป็นคนแบบได้โจทย์มาเนี่ยจะเริ่มเครียดแล้วแบบกลัวทำไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
ฮะ อืม
แต่ถ้าแบบเล่นกับเพื่อนคุยเล่นครับจะสนุกครับ
นัตตี้
นัตตี้นัตตี้ก็เป็นเด็กเหมือนกันคือแต่คือนัตตี้เนี่ยเราจะเห็นการพัฒนานัตตี้แบบตั้งแต่แบบแรกๆนี่ก็คือจะแบบจะเพื่อนก็จะแบบอะไรทำไมนัตตี้เป็นอย่างนี้อะไรครับแต่คือนัตตี้ก็ปรับตัวเก่งมาก
อ่า เป็นคนที่พัฒนาเร็วมากนะนัตตี้
ครับผม
จนวีคหลังๆโอ้โหพัฒนาเร็วมาก
ครับ
น้ำแข็งอ่ะ
พี่น้ำแข็งก็เป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงเป็นเป็นตัวของตัวเองเลยครับ
อืม
ก็แบบมี character ชัดอะไรครับก็เซอร์เซอร์ฮาครับฮาฮาดีครับชอบกัดคนอื่นเลยครับ
อ่าปั๊มฮะ
ปั๊มก็จะเป็นคนเก่งนะครับ
อืม
คือเป็นคนก็มีทักษะการร้องที่ดีมากครับคือแบบคือฟังปั๊มครั้งแรกนี่ไม่เชื่อว่าเป็นเด็กอายุสิบห้าก็คือแบบเก่งแล้วก็น่ารักแล้วก็แต่บางทีจะจะคิดมากนิดนึงครับจะแบบกังวลเรื่องในบ้านอะไรครับ
แต่เขาดูเป็นผู้ใหญ่นะปั๊มนะเขาดูแบบลุคเขาแบบดูเป็นผู้ใหญ่นะฮะกรีนแล้วครับ
ใช่ครับ พี่กิน <laughs> พี่กินจะเป็นคนที่ที่เบอร์ใหญ่มากครับคือคือเป็นคนพูดอะไรก็จะพูดดังๆดูมี energy สูงอะไรครับ
อืมพระแพร
พระแพรพระแพรเป็นคนเป็นคนดูเหมือนจะเป็นคนเครียดๆนะครับดู
อืม
คือถ้าพระแพรไม่เครียดจะจะทำอะไรออกมาได้ดีมากครับแต่คือ
อืม
บางทีอาจจะคิดเยอะรับเรื่องราวต่างๆจากน้องๆเยอะอะไรครับ
อืมเลย
แต่ก็ดีครับน่ารัก
อืมบอสนะฮะอ่ะซีมาถึงซีบ้าง
เรา บอส บอสงงครับบอสงงฉายาบอสงงก็คือ
บอสงง
เหมือน เหมือนเป็นคนที่ จะงงงงคือเป็นคนพูดพูดไม่เก่ง แบบ เรียบเรียงคำยังไม่ค่อยเก่งอะไรครับแล้วก็จะไม่ค่อยประสบการณ์ชีวิตยังไม่ค่อยเยอะด้วยอายุด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่ครับแล้วก็จะแบบใครพูดเรื่องอะไรมาก็จะยังไม่ค่อยทันเท่าไหร่ก็ฮะ อะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะต้นอ่ะต้น
พี่ต้นพี่ต้นก็ ด้วยบุคลิกครับคือพี่ต้นไม่ใช่คนที่แบบชอบพูดอะไรฮาแต่พี่ต้นจะแบบบุคลิกฮาครับคือจะชอบท่าอะไรแปลกๆอะไรของเขา
แต่เรื่องที่หนักใจที่สุดที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ สิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้
ครับผม
มันมีเรื่องที่ปอหนักใจมากถึงขนาดที่เอาไปโพสต์ลงใน Twitter ตัวเอง
ทวิตเตอร์ ใช่ครับใช่
อืม
มันเหมือนเป็น จุดจุดหนึ่งที่แบบเหมือนเป็นรับเรื่องอะไรมาเยอะๆแล้วแบบ อะไรเนี่ย ทำไมทำไมเราจะต้องทำตามความความคิดของทุกคน
อืม
ให้เขาพอใจทุกคนเราทำไมเราไม่ทำทำที่เป็นตัวเราแล้วก็ ให้คนชื่นชอบที่เป็นตัวเราเราจะได้แบบอยู่อย่างมีความสุขแล้วก็สบายใจแล้วก็มีความสุขที่ได้ทำงานทุกวันอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เลยแสดงแบบเหมือนแบบแสดงจุดยืนไปว่า
ครับ
คือทำอย่างนี้มันมันไม่มันไม่ได้ดีครับคือ คืออันนี้พูดตรงๆเลยคือบ้านคู่กับบ้านเดี่ยวอะไรครับคือก็จะมีปอเกฟใช่ไหมครับก็คือซึ่ง
ฮะ
ซึ่ง บ้านเดี่ยวก็จะไม่อยากให้อะไรอย่างเงี้ยแหละครับ
คือสองบ้านที่ไม่ถูกกันนี่คือสองบ้านระหว่างบ้านเดี่ยวปอกับปอเกรฟ
อ๋อ
เขาไม่ถูกกันเพราะว่า
เพราะว่า ความคิดเห็น ที่จะคือบ้านเดี่ยวก็จะแบบไม่อยากให้ไปยุ่งเรื่องผู้หญิงอะไรเงี้ยครับอยากให้
อืม
อยากอยากให้ทำงานเต็มที่อะไรเงี้ยครับ
ทำงานตั้งใจเรียน เออ
ครับผม
บ้านคู่ก็อ้าวแล้วมันจะยุ่งอะไรกับฉันก็ฉันฉันจะเอาผู้หญิงฉันไปยุ่งอ่ะเอาอย่างงี้ป่ะ
<laughs> ไม่ครับคือแบบเขาก็แบบก็เป็นเขาก็ เห็นว่าแบบมีความรู้สึกดีต่อกันอะไรเงี้ยครับแล้วแบบก็
อืม
ก็ก็เขาก็ชอบสองคนนี้ไงครับก็เลยแบบเชียร์เป็นสองคนอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมแล้วสุดท้ายมันไงเรากดดันมากแล้วเราไปรับรู้อะไรกับเขาอ่ะเขาโทรมาหาเราหรือเขาไปโพสต์อินเทอร์เน็ตหรืออะไร เราถึงได้รู้กระแส
ก็ทั้งโทรมาด้วยครับ
โทรมาส่วนตัวเลยเหรอ
ใช่ครับ
โทรมาว่ายังไงบ้าง
ก็มีโทรศัพท์มาแบบน้องก็โทรมาบอกอย่ายุ่งกับเกมนะอะไรเงี้ยครับไม่งั้น
เออ
ไม่งั้น จะเลิก สนับสนุนแล้วอะไรเงี้ยครับผมก็เอ้า
อ๋อ
อะไรอย่างงี้ก็งง
บ้านบ้านเกรฟ
เขาก็บอกว่าก็ไม่เห็นเป็นไรเลยก็คนสองคนก็มีความรู้สึกดีๆต่อกันก็ไม่เห็นจะต้องมา กีดกันอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมนะฮะ
ซึ่งผมกับเกฟก็ไม่ได้ ไม่ได้แบบมีความสัมพันธ์ซึ่งมันเกินพี่น้องซึ่งแบบ ซึ่งไปนู่น ไปดูหนังไปอะไรกันสองคนเลยครับซึ่งเราก็อยู่กันช่วงนั้นก็อยู่กันสิบสองคน
ไม่มี
AF7 อย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ไม่คิดว่ามันก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วคือคนที่โดนโดนว่ามากที่สุดคือเกฟอะไรเงี้ยครับเกฟก็โดนโดนเยอะโดนคนนู้นคนนี้ว่าอะไรครับ
อืม อืม
ครับผม
อืมก็เลยมาเป็นข้อความเกี่ยวกับหนังสือ Pocket Book พิมพ์ลงไปใน Twitter นะฮะ
<laughs> ก็คือ ก็คือเหมือนแบบก็อยากบอกอยากแสดงจุดยืนว่า เรา ก็คือ ไม่อยากให้ มาทำอย่างนี้เพราะว่า
อืม
มันไม่ใช่ผลดีกับใครเลยทั้งตัวตัวผมแล้วก็แฟนคลับแล้วก็เกฟเพราะว่าทุกคนก็ต่างแบบ
อืม อืม
ผมก็เสียใจที่เห็นเนี่ยทุกอย่างมันเป็นอย่างนี้เกฟก็เกฟก็โดนว่าเยอะก็เสียใจ
อืม
แฟนคลับก็จะโดนมองว่าเฮ้ยบ้านปอทะเลาะกันเหรออะไรเงี้ยอะไรเงี้ยครับ
อืมนะก็หลายท่านถ้านึกภาพไม่ออกเพราะว่า Twitter เนี่ยอาจจะลบๆไปแล้วนะฮะผมก็จะลอง ย้อนไหมเล่ามาให้ฟังสักนิดหนึ่งนะฮะสำหรับเรื่องย่อใน Twitter นี้นะฮะ
เก็บไป